ไพ่แห่งแรงสั่นสะเทือนทางความคิดและมาพลิกชีวิตด้วยไพ่พาเมราค่ะ เรามาดูกันว่าคลื่นความถี่นี้จะตรงกับคนธาตุใดนะคะ เป็นคนธาตุดิน เอาล่ะ คนธาตุดินในเวลานี้ คุณมีเรื่องอะไรเอ่ย อยากรู้เรื่องอะไร สำหรับคนธาตุดินนะคะ คุณกำลังมีปัญหากับที่ทำงานของคุณอยู่นะ และคุณก็คิดว่าคุณน่ะจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะ หรือณเวลานี้เนี่ยคุณอยากที่จะไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเชื่อและคุณนับถือเพื่อให้ชีวิตส่งเสริมให้มันดีขึ้นจะได้ไม่มีปัญหา โอเค เรามาดูต่อกัน ปัญหาเกิดจากอะไร คุณรู้สึกว่างานแล้วก็เรื่องส่วนตัวของคุณทุกสิ่งทุกอย่างแม่งติดอยู่บนดอยเลย แล้วมันก็รู้สึกนิ่ง คือนิ่งมาก แล้วก็แบบไม่มีเหี้ยอะไรชัดเจนเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่ากูจะเอาไงดีวะ หาทางออกไม่เจอ เดี๋ยวเราจะถามไพ่กันสำหรับผู้ที่เกิดในธาตุดินนะคะ ว่าทางออกของปัญหาของคุณเรื่องนี้ต้องทำยังไง ทางออกของปัญหานี้นะคะ หากคุณกำลังรู้สึกแบบมันสับสนวุ่นวายใจมาก มันเจ็บปวดอะมันรู้สึกว่า โอ้โห แม่งเซ็งอะเข้าใจปะดังนั้นนะเว้ย ทางออกของเรื่องนี้กับปัญหาที่เจอนะเว้ย อยากไปไหนไป อยากเที่ยวไหนเที่ยว อยากทำอะไรทำ ทำที่ใจตัวเองต้องการเลย ทำไปเลย แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะพบทางออกระหว่างทาง เข้าใจปะ อย่างบางคนมันจะเกิดอาการปิ๊งแวบเว้ย อาการปิ๊งแวบเนี่ยมันจะมาแวบมันนิดเดียว มาแป๊บเดียว ในระหว่างที่เรากำลังแบบโฟโฟไม่คิดเรื่องอะไร กำลังขับรถอยู่ กำลังเดินเล่น กำลังฟังเพลง เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ นี่แหละคือทางออก บอกให้นะ ทำตัวให้เหมือนเด็กๆเข้าไว้ ช่างแม่งเลย อะไรจะเกิดขึ้นช่างแม่ง กูเอาชีวิตกูก่อน กูเอาเวลานี้กูก่อน กูเอาความสุขกูก่อน และเดี๋ยวคำตอบมันจะมา และโชคดีจริงๆด้วย ไปเลย อยากทำอะไรทำ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคนที่เกิดในธาตุดินค่ะ